ขอน้อมน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าการให้อภัย แท้จริงแล้วอันแนวทางของการให้ ที่ยิ่งใหญ่ออกจากใจอย่าได้ฝืน จะปลดล็อคในใจฉันที่กล้ำกลืน คือการให้อภัยกันดังนี้แล การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นการให้ที่ส่วนใหญ่แล้วเรานั้นจะให้กันยากที่สุด แต่ถ้าเราได้ให้ใครไปแล้วมันก็จะปลดล็อกในจิตใจของเราออกไป ไม่มีอะไรติดค้างกันกับผู้อื่นแล้ว มันก็คือ เหมือนกับเรานำตัวเองออกจากวิบากกรรมตรงนั้นด้วย ก็คือการให้อภัยนั่นเอง และถ้าเราได้ให้อภัยใครเขาแล้ว ผลที่ได้นั้นมันคุ้มค่ามากเลยนะ เพราะเราไม่ได้ทำให้เพื่อคนอื่น แต่แค่เราทำเพื่อตัวเองทั้งหมดทั้งสิ้น หากเราไม่ต้องการจะแบกรับความโกรธเกลียดเครียดแค้นคนอื่นไว้แล้วนั้น เราก็แค่ให้อภัยเขาไป แต่ถ้าเรา ยังโกรธเกลียดเขาอยู่นั้นก็เปรียบเสมือนเรากำลังแบกภูเขาไว้ทั้งโลกเลยนะ ก็แล้วมันหนักไหมล่ะ มันมีความสุขดีไหมล่ะ กับทุกๆเวลาที่เราต้องแบกภาระตรงนี้ไว้ แต่ถ้าเรา วางภาระตรงนี้ลงไปโดยการให้อภัยเขาซะ จิตใจของเราก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายมีความสุขขึ้นได้เอง จิตใจเป็นอิสระพ้นจากความทุกข์ในจุดนี้ไปแล้วในที่สุด นี่จึงเป็นคำยืนยันได้อย่างดีว่า ความทุกข์มันอยู่กับเราน่ะ ไม่นานหรอกนะ ถ้าเราไม่ยึดมันไว้นะจะบอกให้ การให้ที่มีนัยยะสละให้ ไม่เคยหวังแม้สิ่งใดไร้ตัณหา แค่ปลดปล่อยเอาภาระออกจากบ่า เพราะรู้ว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง ให้สิ่งใดไม่คาดหวังหลังจากนี้ เปลื้องภาระที่เคยมีเหมือนปลิดทิ้ง หากใจเราอภัยได้ไปแบบฟินๆ ให้บ่อยๆจนเคยชินสิ้นทุกข์ใจ เราไม่ได้ทำเพื่อใครไม่มีเอี่ยว ปลดภาระที่เกี่ยวพันหามแบกไว้ มันหนักอึ้งจึงต้องโละมันทิ้งไป เก็บมันไว้เพื่ออะไรไร้ราคา เราว่าเลิกโกรธดีกว่าอย่าอมทุกข์ มันเป็นจุดที่บั่นทอนให้อ่อนล้า ชีวิตฉันต่อจากนี้ยังมีศรัทธา ลิขิตทางภายภาคหน้าถ้ามั่นใจ ท้อทำไมแค่ให้อภัยก็มันก็จบ พระพุทธองค์ทรงเป็นแนวทางผ่านพ้นได้ ยอมเสียเปรียบเพื่อใช้กรรมมันไม่ตาย จิตอิสระเป็นเป้าหมายไม่ผูกพัน ที่สำคัญใจเรานั้นอย่าเก็บกด วางให้หมดข้อพิพาทจิตผ่านได้ อิสระเป็นของแถมแสนท้าทาย เป็นเป้าหมายที่สุดปังดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเถิดเจริญพร